ไป จำจำเกมเชือกเลยปะที่เอาสอดหูเราให้ดึงนั่นไง
อ๋อ
เออที่เขาเคยเล่นกันนะ
ที่คลิปแรกๆวะ
เออ
ที่ได้อยู่
อ่ะอันนี้เชือกเลยเอามาไหม
อ่ะเชือก
อ่ะดึงครับอ่ะจับไว้
จับเชือกไว้
จับไว้ จับไว้จะเบาดึงเด้อ
เออยังไม่ได้ดึงเนี่ย
ผมจะนับหนึ่งถึงสามนะ
อ่ะ
แต่นะผมผมมัดตัวไว้ก่อน
อ่ะ
นับหนึ่งถึงสามถึง ถึงจะดึงนะโอเคไหม
อืมได้ได้ได้
หนึ่ง สอง
มาสบตาทั้งชีวิต
สองหันมาอย่าง
น้องจะคิดเท่าไร ตัวพี่มีแค่
เออไอ้
หัวใจ
มันต้องนับถึง
ที่ให้
สองสามสี่ห้า
ไป ก็มีแต่ใจ
มาแล้วแล้ว
จ้างมาสบตาทั้งชีวิต
เอาไปใส่อะไรนั่นได้ดึงเชือกเอาดึง
จะไปใส่ไทยเหรอ
โอ้ยไปจัดพอบเด้อไปซอยนี้เด้อ
เออจะไปซอยยูต้องมามืออื่นเลยวะ
มันมี มันมีไอ้ ไอ้ตู้คาราโอเกะนั่นอย่างไร
เอา
เอามืออื่น
มืออื่นมันเป็นมือซ้อมไงก็
มื้อนี้ก็
มือนี้ไปกินข้าวกัน
ถ่ายหนังแล้วรีแลกซ์จังหน่อยนั่งกินข้าวก่อน
ไปแล้ว
เออไปกินข้าวก่อน
ไปเป็นมูลนิธิ
มืออื่นมืออื่นมืออื่นเดี๋ยวไปเลย
มือไปไม่ได้
ไปพร้อมกัน
มันบ่ทันนี่
ทัน
โอ้ยมันบ่ทัน
วันนี้ก็รันทูพอดี
ต้องไปเบิ่ง
พรุ่งนี้มันเป็นรันทูก็ตอนวันคุณไปสิงห์มิวสิกกูก็ไปวันรันทูไง
ผมต้องเอาเหล็กไปตั้ง
ไปกินข้าวกันนะ
ผมต้องเอาเหล็กไปตั้ง
วันนี้ไปกินข้าวด้วยกันนะ
เอาเหล็กไปตั้ง
อ่ากินข้าวด้วยกันก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปด้วยกัน เออเออ
มันจะไปไม่ทัน
เออพรุ่งนี้จะช่วยเต็มที่ วันนี้ไปกินข้าวด้วยกันก่อนนะกับเพื่อน นะนะไป
เออดูก่อน
เราต้องยอมรับนะว่าขนาดกันผมจะเอาขาขึ้น
ได้
ต้องยอมรับนะ
ขาขึ้นแล้วเนี่ย หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองปึ๊บ
เอาขาสีย่อขึ้นไปแล้ว